สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องพังมะนาวพายทองคำนะครับ วันนี้ได้พาพี่มะนาวน้องทองคำไปลงน้ำนะครับ โอ้โห พี่มะนาวน้องทองคำ ทองคำหอบกอไผ่ หอบแล้ว โอ้ พี่มะนาวไม่ยอม เออ หักเอาเลย เออ เออ ขาดเลยนาว เฮ้ย เฮ้ย ดึง ดึงนาว ดึง ดึงเอา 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 กัดเอา กัด กัดเอา เออ ไม่ขาด ไม่ขาด ไป ไปแล้วพี่มะนาว น้องทองคำครับ ไปลงเล่นน้ำ ดู เห็นแตะดาก เห็นแตะดาก เดินตามคลองนะครับ บ้านพี่มะนาวอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำนะครับ ประมาณ 500 เมตรก็ถึง แล้วไปแล้ว ดากแป้นแป้น ดากแป้นแป้น นู่นทองคำเดินก่อนนะครับ ทองคำไปก่อน นู่นทองคำ เออ กันการเนาะ
ยังเป็นช้อนเหยียบออกอีก
กินหญ้า กินหญ้า ไป ลงน้ำแล้วเร็ว เออ ไป ลงน้ำ นาวเอ้ย นาว ไปน้ำ โอ้ ขาลั่น พี่มะนาวขาลั่น กระดูกขบกัน เฮ้อ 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 นั่น มือนี่ ไว้ไว้ในมือ ลักกอไผ่ ขโมย ขโมยหน่อไม้ พี่มะนาว โอ้โห มือไวมากเลยนะ หาเกาะยังไม่อยู่เลย ขโมยแล้ว ไปเลย ไปเลย ใกล้จะถึงหนองน้ำแล้วพี่มะนาว ข้างล่างสุดคลองนะครับ เลยคลองนี้ไปประมาณ 100 เมตรก็จะถึงแม่น้ำมูลแล้วครับ ทองคำ ทองคำเดินออกก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พังมะนาวพายทองคำนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พูดมากผมเป็นแป้งเลยนะครับ